สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่นเพลงการตวงโดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญญาภาบุญเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามเลขที่หกค่ะ
ผมชื่อเด็กชายภูริวัฒน์ทองคำ สรชนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามเลขที่ห้า สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติราขันนาเลขที่สิบอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามครับ ผมชื่อเด็กชายบุญญพงศ์ทองคำอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามเลขที่สิบสองครับ ผมชื่อเด็กชายกิติสิริบุตราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามเลขที่ยี่สิบ
ขอเริ่มการแสดงค่ะ การตวงนั้นการตวงนั้นจำไว้ให้ขึ้นใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรเข้าใจ การตวงนั้นการตวงนั้นจำไว้ให้ขึ้นใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรเข้าใจ หากซื้อข้าวหนึ่งถัง ได้ยี่สิบลิตรหนอ หากซื้อหนึ่งเกวียนหนอจะต้องขอมาร้อยครั้งเอ่ย การตวงนั้นการตวงนั้นจำไว้ให้ขึ้นใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรเข้าใจ การตวงนั้นการตวงนั้นจำไว้ให้ขึ้นใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรเข้าใจ หากซื้อข้าวหนึ่งถัง ได้ยี่สิบลิตรหนอ หากซื้อหนึ่งเกวียนหนอจะต้องขอมาร้อยครั้งเอ่ย พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ